สวัสดีครับ ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา 2อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ที่โรงซ่อมที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์นะครับ เตรียม ซ่อมบำรุงปรับปรุง ปรับสภาพให้พร้อมใช้เพื่อเตรียมการส่งมอบ รถแก่ลูกค้านะครับพาชมบรรยากาศด้านในอู่ครับ คันนี้ลูกค้าอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ซื้อผ่านธกสนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ เปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนของเหลว ระบบไฟเปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนยางใหม่นะครับสีเส้น คันนี้ เราส่งลูกค้าอำเภอบรบือครับ จังหวัดมหาสารคาม L40 นะครับ ต่อมาครับคันนี้เป็นรถไถคูโบต้า L4508 DI คันนี้เปลี่ยนคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ปีกดคลัตช์ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ต่อมาเป็น นิวฮอลแลนด์นะครับ TC 38อ๋อ 48R ครับคันนี้ TC 48R ตอนนี้เช็ค รอขายนะครับ ยังไม่มีมัดจำ เป็นนิวฮอลแลนด์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นรถไถคูโบต้า L4708 SP นะครับ 4708 SP ครับ เช็คสภาพให้พร้อมใช้ตัวนี้ ยังไม่มีคนจอง คันนี้ยังโสดนะครับ คันนี้ยังโสด สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ 425,000 บาทครับ 425,000 บาท 47 SP อุปกรณ์ 2 ชิ้น สำหรับคันนี้จะเป็น L3608 DT ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นคานบนนี้รอจัดส่งลูกค้าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น นะครับ คันนี้เป็น L3608 คานบนครับ ปี 53 ลูกค้าติดจองแล้วนะครับ คันนี้จัดส่งที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย รอจัดส่งครับ โดยทีมงานวัยรุ่น นักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมครับจำนวน 7 นาย ช่างประจำร้านอีก 4 เป็น 11 คนนะครับ ฝ่ายขายอีก 3 พนักงานขับ พลขับอีก น่าจะ 2 ทีมงานทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ตอนนี้มีทีมงานประมาณ 15-16 คน นี่เป็นบรรยากาศนะครับหน้าร้านที่อู่ซ่อมของร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์สาขา 2รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ ท่านใดสนใจรถตัวไหนโทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับท่านใดสนใจจะซื้อจะขายโทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 ร้านทรัพย์โพไพรแทรกเตอร์สาขา 2 ตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ